พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดไปทำบุญนะคะ นั่นก็คืออะโวคาโดนมสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดนะคะ จะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้ค่ะ อันนี้แม่อ้อยซื้อมานะคะ เพราะว่าที่บ้านปลูกยังไม่ได้ผลเลยค่ะ ประโยชน์เขาจะเยอะนะคะ ลดไขมันด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงสายตาค่ะที่สำคัญ เพราะว่าสายตาแม่อ้อยไม่ค่อยดี ตัวนี้จะเป็นนมสดค่ะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทำแบบง่ายๆมากเลยนะคะเนี่ย อะโวคาโดเนี่ยจะเป็นอาหารสำหรับคนลดน้ำหนักด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราผ่ากันก่อน นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จนะคะ แม่อ้อยจะใช้ตัวนี้ตักค่ะ ถ้าใครไม่ตัก ถ้าใครไม่ใช้ตัวตักแบบนี้นะคะ ก็สามารถแบบผ่าเขาเป็นชิ้นๆได้เลยนะคะ อันนี้แม่อ้อย อันนี้เป็นอะโวคาโดที่จังหวัดเลยนะคะ ของแม่อ้อยก็ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น เป็น เป็นที่แบบ เป็นต้นที่แม่อ้อยเพาะจากเมล็ดนะคะ ก็จะโตช้าไม่เหมือนกิ่งตอน ก็รอเวลาค่ะ นี่แล้วเสร็จๆอย่างนี้เราก็จะไม่ทิ้งนะคะ แม่อ้อยจะเก็บมาไว้พอกหน้านะคะ ทีนี้เรามาใส่ด้วยตัวนี้ค่ะ ทำกันแบบแบบแบบว่าง่ายจริงๆนะคะ เมนูนี้ นี่นะคะ แม่อ้อยก็จะเทนมลงไปค่ะ เสร็จนะคะ เพิ่มความหวานด้วยตัวนี้ค่ะ น้ำผึ้งนะคะ หรือใครจะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ แค่นี้เอง เมนูเพื่อสุขภาพของเรานะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ